บ้านที่อยู่ข้างหลังพลอยนี้ผ่อนเพียงล้านละ 2,500 เท่านั้นค่ะเพื่อนๆ วันนี้พลอยพามาที่โครงการ
Wow.
ธนารัตน์แลนด์นะคะ อยู่ที่นิคมพัฒนาซอย 9 สาย 13 ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เดี๋ยวพลอยจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูด้านในว่าจะสวยขนาดไหนนะคะสำหรับโครงการนะคะจะอยู่ใกล้นี่เลยนิคมโซนจีนค่ะแล้วก็จะบอกว่าตัวบ้านเขาหลังใหญ่มากพื้นที่เริ่มต้นที่ 53-65 ตารางวาเลยค่ะ เดี๋ยวตามพลอยเข้ามาดูเลยค่ะว่าด้านในจะสวยขนาดไหน ค่ะสำหรับบ้านหลังที่พลอยจะพาเข้าไปชมวันนี้ จะเป็นบ้านหัวมุมหลังใหญ่ๆเลยค่ะ หลังนี้ 65 ตารางวาเลยค่ะเพื่อนๆหน้าบ้านนะคะ ทางโครงการเขาก็จะปูกระเบื้องให้เต็มพื้นที่แบบนี้นะคะ สามารถจอดรถยนต์ได้ถึง 1-2 คันนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีรถเก๋งก็สามารถจอดได้ 2 คันเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ส่วนพื้นที่หน้าบ้านของเขาก็จะกว้างขวางมากเลยค่ะ หลังนี้นะคะก็จะเป็นแปลงหัวมุมนะคะเพื่อนๆถ้าใครมีงบถึงหน่อยพลอยก็แนะนำเป็นหลังนี้เลยค่ะ ก็จะมีพื้นที่หน้าบ้านแบบนี้เลยนะคะโอ้โหจะบอกว่าบ้านหลังใหญ่มากเลยนะคะนี่พลอยมาดูเป็นครั้งแรกเลยนะคะเพื่อนๆแต่จะบอกว่าสวยถูกใจมากๆเลยค่ะนี่ไม่ว่าจะเป็นโซนตรงนี้นะคะ
Wow.
จะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะนี่โอ้โหเขาดีไซน์ออกมาได้สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นกระจกนะคะ แล้วก็ตัดกับนี่เลยค่ะ สีไม้แบบนี้นะคะ สวยงามลงตัวมากเลยค่ะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ พื้นที่ข้างบ้านยังมีให้กว้างๆแบบนี้เลยค่ะนี่ ขนาดพลอยยืน กว้างมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านกันเลยค่ะ ตามมาเลย สำหรับบ้านหลังนี้นะคะก็จะมีประตูทางเข้า2ฝั่งนะคะ มีฝั่งนี้แล้วก็เดี๋ยวพลอยพาเข้ามาดูฝั่งนี้นะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะเพื่อนๆสำหรับห้องโถงเขาจะมีมาให้เราถึง2ห้องโถงเลยนะคะ จะเป็นห้องโถงตรงที่พลอยเดินเข้ามาแล้วก็เป็นฝั่งนี้เลยค่ะนี่ จุดตรงนี้ก็จะเชื่อมไปที่หน้าบ้านนะคะเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆสามารถวางเป็นชุด built-in หรือว่าเป็นชุดทีวีได้ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีโคมไฟสวยๆที่โครงการแถมมาให้ด้วยนะคะ นี่เลยเรียกได้ว่าห้องโถงเขาให้มาสวยงามมากเดี๋ยวพลอยพาเข้าไปดูห้อง Master Bedroom ตามมาเลยค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนห้องนี้นะคะจะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะคือห้องที่มีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องนี้เขาออกแบบมาได้โล่งโปร่งสบายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของการที่ทำกระจกมาให้หลายๆบานแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าสวยลงตัวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่เลย แล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ก็ยังมีบานรับแสงตรงนี้นะคะ ก็เป็นบานกระทุ้งค่ะเพื่อนๆ ก็สามารถรับลมรับแสงเพิ่มได้อีกนะคะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะสำหรับห้องนี้มีห้องน้ำมาให้ในตัวด้วยค่ะ เดี๋ยวตามพลอยมาดูเลยนะคะนี่เลย ว้าวสำหรับห้องน้ำเขาสไตล์มินิมอลมากเลยค่ะเพื่อนๆ โทนสีแล้วก็การปูกระเบื้องของเขาออกแบบได้มาสวยลงตัวมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุสุขภัณฑ์นะคะ มามีอ่างล้างหน้าให้ แล้วก็มีกระจกมาให้แล้วค่ะ แล้วก็นี่เลยนะคะสำหรับชักโครกไม่ว่าจะเป็นชั้นวางของอเนกประสงค์ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีฝักบัวแล้วก็ rain shower ให้นะคะ นี่ตรงนี้เลยโอ้โหให้มาสวยหรูมาก แล้วก็ยังมีช่องระบายอากาศให้ด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะสำหรับห้อง master bedroom ของเราเป็นยังไงบ้างคะสวยงามมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันเลยค่ะและนี่ก็จะเป็นห้องนอนที่2นะคะเดี๋ยวตามพลอยมาดูเลยค่ะ เข้ามาด้านในก็จะเจอห้องที่กว้างมากเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีบานกระทุ้งมาให้ถึง2บานเลยค่ะนี่ เปิดออกไปข้างบ้านก็ยังมีพื้นที่ข้างบ้านให้ด้วยนะคะไม่อึดอัดแน่นอนค่ะเพื่อนๆโล่งโปร่งสบายสุดๆเลยมาพร้อมปลั๊กไฟ service แบบนี้นะคะแล้วก็ยังมีบานกระจกแบบนี้นะคะนี่เปิดรับลมรับแสงได้เลยนะคะนี่ ห้องนี้ก็สามารถวางเตียงได้ถึง6ฟุตเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันเลยค่ะ สำหรับห้องถัดไปนะคะทุกคนจะเป็นห้องน้ำค่ะสำหรับห้องน้ำห้องนี้นะคะออกแบบมาเหมือนห้องเมื่อกี้เลยนะคะคือให้ขนาดมากว้างแล้วก็โทนสีกระเบื้องเหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นวัสดุสุขภัณฑ์นะคะโครงการเขาให้มาเหมือนกันเลยนะคะนี่แล้วก็ในส่วนของที่อาบน้ำนะคะก็จะมีชั้นวางของอเนกประสงค์ให้ด้วยเพื่อนๆจะวางแชมพูหรือว่าวางสบู่ตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็มีฝักบัวมาให้มีจุดปลั๊กไฟ service เวลาเพื่อนๆอยากติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะแล้วก็มีช่องระบายอากาศมาให้เรียกได้ว่าครบถ้วนสุดๆเลยค่ะยังไม่หมดเท่านั้นนะคะเดี๋ยวตามพลอยมาดูเลยค่ะ ถัดมาเป็นห้องนอนที่3นะคะทุกคนเดี๋ยวตามพลอยเข้ามาดูเลยค่ะ นี่เลยค่ะสำหรับห้องนอนที่3นะคะหรือเพื่อนๆอาจจะออกแบบเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะทางโครงการเขาก็ออกแบบมาให้ลงตัวสุดๆเลยค่ะก็มีกระจกมาให้ระบายอากาศเช่นกันนะคะตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถติดผ้าม่านเพิ่มเติมได้นะคะตรงนี้เลือกสีเลือกลายได้ตามใจชอบเลยแล้วก็ยังมีจุดปลั๊กไฟ service มาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพลอยพาไปดูห้องครัวกันค่ะเพื่อนๆ สำหรับห้องครัวนะคะทางโครงการเขาก็ออกแบบมาให้ต่อเติมให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะมาพร้อมเคาน์เตอร์เต็มพื้นที่แบบนี้เลยค่ะแล้วก็มีช่องเก็บของตรงนี้ได้ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีปลั๊กไฟตรงนี้ให้ด้วยนะคะแล้วก็มีซิงค์ล้างจานให้ด้วยค่ะเพื่อนๆยังไม่หมดเท่านั้นนะคะด้านล่างตรงนี้ก็ยังมีถังดักไขมันให้ด้วยค่ะเรียกได้ว่าโครงการเขาใส่ใจสุดๆเลยนะคะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะเพื่อนๆนอกจากห้องครัวแล้วยังมีพื้นที่ซักล้างด้านนอกด้วยค่ะเดี๋ยวพลอยพาไปชมเลยค่ะ
Wow.
นี่เลยค่ะออกมาก็จะมีพื้นที่ปูกระเบื้องตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นพื้นที่เทปูนขัดมันให้รอบตัวบ้านเลยนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเอาไว้ซักผ้าตากผ้าลานตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นลานที่เขาให้มากว้างมากๆเลยค่ะกับเนื้อที่65ตารางวายังไม่หมดเท่านั้นนะคะโครงการเขายังแถมปั๊มน้ำกับถังน้ำมาให้แบบนี้ด้วยค่ะให้มาทุกหลังเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ยังมีนี่เลยค่ะสำหรับหลังบ้านใครอยากจะวางเครื่องซักผ้านะคะก็ยังมีปลั๊กไฟตรงนี้ให้นะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของที่ปิดเก็บอย่างนี้นะคะกันฝนตกได้ดีเลยค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะสำหรับพื้นที่บ้านหลังนี้นะคะ65ตารางวานะคะหรือถ้าเพื่อนๆอยากได้หลังที่ไม่ได้ใหญ่มากก็ยังมีพื้นที่53ตารางวานะคะและนี่ก็เป็นโปรโมชั่นของทางโครงการนะคะมีแถมป้ายบ้านเลขที่ให้แบบนี้เลยค่ะสำหรับที่โครงการก็จะเริ่มต้นที่189นะคะหลังนี้เป็นหลังทับ7นะคะก็ยังว่างอยู่ใครสนใจก็ทักเข้ามาจองได้เลยนะคะ
Wow.